ไม้โอ๊กหนา เหล็กกล้านั้น จงป้องกัน พิทักษ์ข้า หาไม่ โชคชะตา คงถึงครา ข้าม้วยมรณ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเรานักขับลำนำและเมสเตอร์แห่งปราสาท Movies Dinner กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กลับมาในธีมของ A Song of Ice and Fire และก็เราจะอยู่ด้วยกันในเรื่องราวของ Dunk and Egg A Knight of the Seven Kingdoms เรื่องราวของซีรีส์ภาคแยกในจักรวาล Game of Thrones ที่เพิ่งจะปล่อยตัวอย่างออกมาให้เราได้รับชมกันแบบสดๆร้อนๆค่ะ ซึ่งหลังจากพวกเราได้ดูตัวอย่างแรกไปแล้วนะคะ บอกเลยว่าว้าวมาก cast เนี่ย perfect สุดๆค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสองพระเอกของเราอย่างดังและเอก คิดว่าเหล่ามวลมนุษยชาติที่อ่านหนังสือเล่มนี้ของลุงจอร์จเหมือนกันกับพวกเราเนี่ย น่าจะเห็นด้วยกับประเด็นนี้อย่างแน่นอน น้องเอกที่ดูกวนๆน่ารักปากไว นิสัยเอาแต่ใจ แต่พร้อมปรับตัวและเคารพผู้ใหญ่ เจ้าดังที่ดูซื่อๆ ไม่รู้เรื่องรู้ราว แต่มองแล้วรู้เลยว่าเป็นคนดีแล้วก็มีหัวใจของอัศวินที่แท้จริง แถมยังมีเสน่ห์แล้วก็เท่มากๆเมื่อใส่ชุดเกราะ ทั้งสองคนเนี่ยเหมือนออกมาจากหนังสือเลยนะคะ นี่พวกเราก็ยัง move on จากความตื่นเต้นไม่ได้เลย และสำหรับในคลิปนี้ค่ะ พวกเราก็จะมานำเสนอข้อมูลเชิงลึกในประวัติศาสตร์ช่วงนั้น เรื่องราวที่เพื่อนๆควรรู้ก่อนที่จะรับชมซีรีส์เรื่องนี้ รวมไปถึงการวิเคราะห์ตัวอย่างแรกของซีรีส์เรื่องนี้แบบฉากต่อฉาก แต่จะพยายามไม่เปิดเผยเนื้อหาที่เป็นประเด็นหลักของเรื่องค่ะ จะวิเคราะห์แค่สิ่งที่ปรากฏในตัวอย่างเท่านั้น แต่ว่าก็อาจจะมีบางจุดของเนื้อเรื่องนะคะ ที่อาจจะต้องพูดถึงบ้างเล็กน้อยในบางประเด็นค่ะ ตรงนี้ก็ขออนุญาตบอกกันไว้ก่อนเลยนะคะ โดยก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ตัวอย่าง เรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่า setting ของเรื่องราวนี้อยู่ในช่วงไหนของไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์ในจักรวาล Game of Thrones เรื่องราวนี้เกิดขึ้นหลังจากซีรีส์ House of the Dragon ประมาณ เจ็ดสิบ ปีได้ค่ะ ก็ประมาณเกือบหนึ่งชั่วอายุคนได้เลย และเรื่องราวก็เกิดก่อนยุค Game of Thrones ประมาณ เก้าสิบ ปีค่ะ ยุคนี้เป็นยุคที่มังกรไม่มีแล้ว แต่ว่าราชวงศ์ทาร์แกเรียนเองก็ยังคงแข็งแกร่ง มีการกบฏเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นครั้งหนึ่ง นั่นก็คือกบฏ Blackfyre ครั้งที่หนึ่ง แต่ก็จบลงไปด้วยชัยชนะของราชวงศ์ทาร์แกเรียน พระราชาในยุคนั้นคือพระราชาเดรอนทาร์แกเรียนที่สอง พระราชาผู้รักสันติภาพ คนที่นำดอนมาเป็นส่วนหนึ่งของเจ็ดอาณาจักรได้สำเร็จ พระราชาเดรอนคนนี้เป็นลูกชายของพระราชาเอกอนที่สี่ค่ะ ซึ่งพระราชาเอกอนที่สี่เนี่ยเป็นหลานปู่หลานย่าของเรนิรากับเดมอนนั่นเอง เพราะว่าเขาเป็นลูกของวิเซริส ลูกชายของเดมอนกับเรนิรา พูดง่ายๆว่าพระราชาเดรอนเนี่ยเป็นเหลนของเรนิราแล้วก็เดมอนนั่นเองค่ะ พระราชาเดรอนมีทายาทคือเจ้าชายเบเลอร์ไทเกเรียน ฉายาเบเลอร์ผู้หักทวน Baelor Breakspear ผู้มีส่วนสำคัญในการรบต่อต้านกบฏแบล็กไฟร์ เบเลอร์เป็นคนดีมากๆค่ะ เป็นเจ้าชายในอุดมคติที่คู่ควรกับการเป็นพระราชาในอนาคต และการมีเบเลอร์เป็นเจ้าชายแห่งดราก้อนสโตนก็ถือเป็นความโชคดีของราชวงศ์มากๆ นอกจากนี้แล้วพระราชาเดรอนก็ยังมีลูกชายอีกคนหนึ่งที่เป็นนักรบ นั่นก็คือเจ้าชาย Maekar I Targaryen ลูกคนที่สี่ของเขา ซึ่งได้รับสืบทอดซัมเมอร์ฮอลล์ ปราสาทที่มั่นหลังใหม่ของตระกูลไทเกเรียน โดยพระราชาเดรอนมีลูกทั้งหมดสี่คนค่ะ คนแรกก็คือเจ้าชายเบเลอร์ไทเกเรียน หรือเจ้าชายแห่งดราก้อนสโตน คนที่สองคือเจ้าชายแอริสไทเกเรียน คนที่สามเจ้าชายเรเกลไทเกเรียน และคนที่สี่เจ้าชาย Maekar I Targaryen หรือเจ้าชายแห่งซัมเมอร์ฮอลล์ ในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนดูจะมีความสุขค่ะ อาณาจักรเริ่มเข้าที่เข้าทาง พวกลอร์ดน้อยใหญ่ก็พอจะมีเงินเก็บ อาหารการกินบริบูรณ์ดี มีงานประลองยุทธจัดขึ้นตามปราสาทต่างๆ ตอนนั้นดอนมาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรแล้ว การไปมาค้าขายก็เลยคึกคักค่ะ โดยเรื่องราวใน A Knight of the Seven Kingdoms เนี่ย เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในงานประลองยุทธครั้งหนึ่งที่ถูกจัดขึ้นที่ทุ่ง Ashford หรือว่า Tourney at Ashford Meadow โดยลอร์ด Ashford เนี่ยเป็นลอร์ดเล็กๆที่ร่ำรวย เจ้าของปราสาท Ashford ซึ่งเป็นปราสาทขนาดเล็กที่สร้างเป็นรูปสามเหลี่ยม มีหอคอยทรงกลมสูง สามสิบ ฟุตในแต่ละจุด ระหว่างหอคอยมีกำแพงปราการหนาทึบ แต่บรรยากาศโดยรอบสวยงาม ปราสาท Ashford นี้ตั้งอยู่ในแดนใต้ค่ะ และตระกูล Ashford ก็สาบานตนต่อไฮการ์เดน ตระกูล Ashford ร่ำรวยมาจากการค้าขาย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะการเปิดชายแดนดอนที่ตอนนั้นดอนเพิ่งจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักร งานประลองยุทธครั้งนี้ที่จัดขึ้นที่ทุ่ง Ashford จึงเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ถึงกับว่าเจ้าชายเบลเลอร์และเจ้าชาย Maekar I Targaryen พาลูกๆของพวกเขามาร่วมงานด้วยเลยค่ะ แล้วก็ยังมีลอร์ดตระกูลใหญ่จากแดนวายุและก็แดนใต้มาเข้าร่วมงานด้วยอีกมากมาย เซอร์ไลโอเนลบาราเธียนเองก็มาเข้าร่วมด้วย โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของเราจะเริ่มขึ้นเมื่อดัง อัศวินพเนจรที่เป็นพระเอกของเราได้เป็นอัศวิน เขาเพิ่งได้เลื่อนยศเป็นอัศวินมาเมื่อไม่นานตามที่เขากล่าวอ้าง แล้วก็ตั้งใจจะเดินทางมาร่วมงานประลองครั้งนี้ค่ะ โดยปกติแล้วเวลามีงานประลองยุทธเนี่ยจะมีการแข่งขันมากมายหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือการแข่งขันขี่ม้าแทงทวน ซึ่งเป็นการประลองของอัศวินที่ขี่ม้าพุ่งเข้าใส่กัน โดยผู้ชนะจะได้รับม้าศึกและชุดเกราะของผู้แพ้เป็นรางวัล หรือไม่ก็เป็นเงินค่าไถ่ที่มีมูลค่าเท่ากัน ซึ่งถ้าสามารถเอาชนะอัศวินจากตระกูลสูงได้เนี่ย ค่าไถ่เกราะและม้าก็จะยิ่งมากขึ้นอีกด้วย อัศวินพเนจรก็เลยชอบงานประลองยุทธแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าหากชนะพวกตระกูลสูงได้เนี่ย ก็แทบจะทำให้ชีวิตอัศวินจนๆมีกินมีใช้ไปตลอดหนึ่งปีอันยาวนานได้เลยทีเดียว โดยอัศวินแบบดังเนี่ยผู้คนจะเรียกว่าอัศวินพุ่มไม้ค่ะ เพราะว่าพวกเขาไม่มีปราสาทอยู่ประจำ โดยพวกเขามักจะเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง รับใช้ลอร์ดแต่ละคนไปเรื่อยๆ และบางครั้งก็อาศัยนอนตามพุ่มไม้ โดยระหว่างการเดินทางที่เรือนพักแรมแห่งหนึ่ง ดังได้พบกับเอก เด็กชายหัวโล้นปากแจ๋ว ที่เมื่อเขาได้รู้ว่าดังเป็นอัศวิน ก็ขอติดตามเขาไปดูงานประลองในฐานะอัศวินฝึกหัด และนั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการผจญภัยของดังและเอก ทีนี้เรามาวิเคราะห์ตัวอย่างกันบ้างค่ะ ในตัวอย่างแรกที่ปล่อยออกมาเนี่ย มีรายละเอียดที่น่าสนใจเยอะมากๆเลย ซึ่งพวกเราจะพยายามไม่เปิดเผยเนื้อหาที่นอกเหนือจากสิ่งที่ได้เห็นชัดเจนในตัวอย่างนะคะ โดยจะขยายความในสิ่งที่ถูกใส่มาแล้วบ้างในบางจุด มาเริ่มกันที่ฉากแรกค่ะ ซึ่งเป็นฉากที่ดังพระเอกของเรากำลังขุดหลุมฝังศพกลางสายฝน ถือว่าเป็นฉากเปิดเรื่องที่เป็นแบบเดียวกันกับในหนังสือเป๊ะๆเลยค่ะ โดยเขาจะอุ้มร่างชายชราซึ่งก็คือเซอร์อาร์แลนด์แห่งเพนนิทรีอาจารย์ของเขา เพื่อไปฝังร่างอันไร้วิญญาณให้ชายชราได้พักผ่อนเป็นครั้งสุดท้าย โดยเขาได้รับมรดกจากอาจารย์เป็นม้าสามตัว ดาบ ชุดเกราะ และโล่ ในฉากนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเสียงบรรยายของดังที่มีใจความว่า ข้าเคยรับใช้เซอร์อาร์แลนด์แห่งเพนนิทรีตั้งแต่เมื่อข้ายังเป็นเด็ก เขาสั่งสอนให้ข้าเป็นอัศวินที่ดี ปกป้องผู้อ่อนแอและผู้บริสุทธิ์ ข้าสาบาน ข้าจะเป็นเช่นนั้น ฟังแล้วก็ให้ความรู้สึกว่าพื้นฐานของดังเนี่ยเขาเป็นอัศวินที่ดีจริงๆค่ะ ฉากต่อไปจะเป็นฉากที่ดังเดินทางมาพร้อมกับม้าทั้งสามตัว เพื่อไปยังทุ่งแอชฟอร์ด สถานที่จัดงานประลองของเรื่องค่ะ เขาได้ทดลองถือดาบของอาจารย์เป็นครั้งแรก เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เขาเป็นอัศวินฝึกหัดเนี่ย เขาคงเคยแต่ได้จับมันตอนที่ขัดถูทำความสะอาดเท่านั้น เป็นฉากที่แสดงให้เห็นว่าดังของเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่นักดาบที่เก่งสักเท่าไหร่ค่ะ ฉากต่อมาจะเป็นซีนที่ดังได้ใส่ชุดเกราะแบบจัดเต็ม เป็นชุดเกราะโซ่ถัก ซึ่งเขาต้องซื้อใหม่เพื่อใช้สำหรับงานประลองยุทธ เนื่องจากว่าชุดเกราะเก่าของอาจารย์ของเขาเนี่ยคงจะเล็กเกินไปสำหรับคนตัวใหญ่ขนาดดัง และฉากต่อไปเราก็จะได้เห็นความเซ่อซ่าของดังที่ไปขวางทางคนดูแลม้า แล้วก็โดนไล่ให้พ้นทาง โดยในฉากนี้คนดูแลม้าเนี่ยถามดังไปแบบกวนสุดๆค่ะ เขาถามดังว่า แกคือเบลเลอร์ทาร์แกเรียนเหรอ ดังเองฟังแล้วก็งงๆ แล้วก็ตอบกลับไปว่า เออไม่ไม่ใช่ งั้นแกก็หลีกไปสิจะยืนเซ่ออยู่ทำไม อ๋อใช่โทษที จริงๆฉากนี้เนี่ยแสดงให้เราเห็นนะคะว่าดังของเราเนี่ยเป็นคนที่ซื่อๆเปิ่นๆไม่รู้เหนือรู้ใต้ แต่ว่าเขามีความสุภาพแล้วก็ความเจียมตัวอยู่ในน้ำเสียงค่ะ และฉากต่อไปก็จะเป็นฉากการปรากฏตัวครั้งแรกของน้องเอกในตัวอย่างนี้ค่ะ เด็กหัวไข่ตัวเอกของตำนานบทนี้ โดยจะเป็นฉากที่ดังและเอกเนี่ยทั้งสองคนนั่งอยู่ข้างกองไฟด้วยกัน ในฉากนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยบทสนทนากระชับมิตรระหว่างน้องเอกกับดัง ที่เอกเนี่ยเอ่ยถามดังขึ้นมาว่า ท่านชื่ออะไรขอรับ และดังก็ตอบไปว่า ข้าคือเซอร์ดันแคนผู้สูงใหญ่ น้องเอกปากแจ๋วก็ตอบทันควันเลยค่ะ อืม ข้าไม่เห็นเคยได้ยินเลยขอรับ ดังได้ฟังดังนั้นก็ฉุนนิดหน่อย แล้วก็ตอบกลับแบบติดรำคาญว่า นี่เจ้ารู้จักอัศวินทุกคนในอาณาจักรเลยหรือไง และแน่นอนน้องเอกของเราก็สวนกลับแบบไม่ผิดหวังค่ะ ข้ารู้จักเฉพาะคนที่เก่งๆนะขอรับ ดูฉากนี้แล้วเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าน้องเอกของเราเป็นอัศวินฝึกหัดที่หัวไวแล้วก็ปากไวเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็น่าจะเหมาะสมกับดังที่ดูเป็นคนไม่ค่อยทันคนเท่าไหร่ ดูเหมือนกับว่าทั้งคู่เนี่ยจะมาเติมเต็มให้กันและกันค่ะ ฉากต่อมาก็จะเป็นฉากในเรือนพักแรมนะคะ ที่เอกเนี่ยได้เจอกับดังเป็นครั้งแรก และน้องเอกของเราเมื่อรู้ว่าดังเป็นอัศวิน น้องก็ขอติดตามดังไปด้วยในฐานะอัศวินฝึกหัด ถ้าท่านพาข้าไปที่ Ashford ได้ ข้าจะรับใช้ท่านในฐานะอัศวินฝึกหัดขอรับท่านเซอร์ เรียกได้ว่างานนี้ต้องมีคนใจอ่อนค่ะ และฉากต่อมาจะเป็นฉากที่น้องเอกเนี่ยได้เดินทางร่วมกับดังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเป็นฉากในงานประลองยุทธที่ทุ่งแอชฟอร์ด ดังบอกให้เอกดูแลม้าให้เขา และอย่าคิดขโมยของของเขาหนีไปเด็ดขาด ถ้าเจ้าขโมยของข้า ข้าจะเอาหมาไล่กัดเจ้า แต่ท่านไม่มีหมา ข้าจะหามาเพื่อเจ้าโดยเฉพาะ จากไหนล่ะขอรับ และดังก็เห่าใส่เอกไปทีนึง ฉากนี้ฮาแล้วก็น่ารักมากๆค่ะ ฉากต่อไปจะเป็นฉากที่เริ่มจริงจังขึ้นมาแล้วค่ะ เราจะได้เห็นเจ้าชายเอเรียนไทเกเรียน ลูกชายของ Maekar I Targaryen เจ้าชายแห่งซัมเมอร์ฮอลล์ เขามาเจอกับดัง และพอเห็นสภาพดังเนี่ย ก็คิดว่าดังเป็นเด็กเลี้ยงม้า เจ้าชายเอเรียนจึงพูดกับดังโดยที่ไม่มองหน้าเขา เลิกจ้องข้าแล้วก็มาเอาม้าข้าไปดูแล ดังได้ยินดังนั้นก็ปฏิเสธไปทันที ข้าไม่ใช่เด็กคอกม้าขอรับ ทีนี้เอเรียนหันไปมองหน้าดังค่ะ แล้วก็พูดออกไปว่า เพราะเจ้าไม่ฉลาดพอเหรอ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเจ้าชายไทเกเรียนคนนี้มีนิสัยยังไง เห็นหน้าแล้วเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าราศีตัวร้ายมาดกวนจับเอามากๆ ฉากต่อไปจะเป็นฉากการแสดงละครหุ่นเชิดค่ะ โดยเราจะได้เห็นคนที่ดูเหมือนจะเป็นนางเอกของซีซั่นนี้นะคะ อย่างสาวน้อยนักเชิดหุ่นแทนเซล ซึ่งดังเองเนี่ยก็มองว่าเธอน่ารัก แล้วก็ตัวสูงเหมาะสมกับเขา โดยในฉากนี้นะคะจะบรรยายด้วยเสียงของดังเองว่า ข้ารู้ข้าเป็นเพียงอัศวินพุ่มไม้ แต่บางครั้งข้าก็คิดว่าข้าเป็นได้มากกว่านั้น ฉากนี้เนี่ยส่งสายตากันหวานซึ้งเลยนะคะ และฉากต่อไปจะเป็นฉากของผู้รับลงทะเบียนงานประลองค่ะ โดยเมื่อเขาเห็นสภาพดังแล้ว เขาก็ดูเหมือนจะไม่เชื่อค่ะว่าหมอนี่จะเป็นอัศวิน คือเราต้องทำความเข้าใจนิดนึงค่ะว่างานประลองแบบนี้อัศวินที่แท้จริงเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมงานประลองได้ ถ้าหากว่าเป็นอัศวินพเนจรเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่ง ไม่เช่นนั้นเขาก็จะไม่ให้เข้าร่วมค่ะ เพราะว่าอาจจะก่อความวุ่นวายแล้วก็เป็นอันตรายกับชนชั้นสูงได้ และฉากต่อไปเราจะได้เห็นอัศวินบนหลังม้าเข้าสู่การประลอง ซึ่งดูจากสีของผ้าคลุมที่เป็นแถบแดงสลับขาว ก็คงจะเป็นอัศวินจากตระกูลฮาร์ดิงค่ะ ซึ่งถ้าอ้างอิงในประวัติศาสตร์ช่วงนั้น ชายคนนี้คือฮัมเฟรย์ฮาร์ดิงหนึ่งในอัศวินที่เก่งที่สุดในงานประลองครั้งนี้ และต่อจากนั้นก็จะเป็นบทสนทนาระหว่างดังกับเอก
ทำไมท่านต้องทำเหมือนสุนัขรับใช้ราชวงศ์พวกนี้สูงส่งกว่าท่านนักหนา
ก็พวกเขาสูงส่งกว่าข้า ฉากต่อไปจะเป็นฉากตัดเร็วๆ เกี่ยวกับบรรยากาศงานประลองยุทธที่ทุ่งแอชฟอร์ดค่ะ เราจะได้เห็นเจ้าชายเอเรียนนั่งบนยกพื้น แล้วก็ได้เห็นอัศวินที่ใส่ชุดเกราะประดับรูปกวางของตระกูลบราเทียนอีกด้วย นอกจากนี้เราก็จะได้เห็นการฝึกซ้อมประลองกันของลูกพี่ลูกน้องตระกูลฟอสเซเวแห่งแดนใต้ ดูได้จากสัญลักษณ์รูปแอปเปิลของพวกเขา ซึ่งสองคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นเซอร์สเตฟานฟอสเซเวแล้วก็อัศวินฝึกหัดเรมันฟอสเซเวค่ะ ฉากต่อมาเราจะได้เห็นฉากคุยกันชัดๆ ระหว่างดังกับอัศวินคนหนึ่งในกระโจม ซึ่งก็คือเซอร์ไลโอเนลบาราเทียน ตำนานอัศวินเจ้าของฉายาวายุเฮฮา The Laughing Storm ซึ่งเป็นอัศวินชื่อดังแห่งตระกูลบาราเทียน
ในฉากนี้เราจะเห็นว่าดังมีสีหน้าดูกังวล เขาถามเซอร์ไลโอเนลไปว่า ข้ามีโอกาสแค่ไหนขอรับ เซอร์ไลโอเนลก็ตอบแบบไม่อ้อมค้อม
เออคือเจ้าไม่มีโอกาส แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะได้เห็นฉากพูดคุยเกี่ยวกับดาวตกระหว่างดังและเอกค่ะ ในตอนที่ทั้งคู่นอนคุยกันข้างกองไฟ
ดาวตกน่ะนำความโชคดีมาสู่คนที่เห็นมันนะขอรับ
แล้วโชคดีมันจะเป็นแค่ของเราเท่านั้นหรือ และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราจะได้เห็นโล่ของดังที่ใช้สัญลักษณ์เป็นต้นเอล์มแล้วก็ดาวตกค่ะ
ซึ่งในหนังสือเนี่ยโล่รูปต้นเอล์มและดาวตกนี้ก็เป็นโล่รูปเดียวกันกับที่บรีแอนแห่งทาสทาสีบนโล่ของตัวเอง ซึ่งตัวบรีแอนเนี่ยเขาบอกว่าเคยเห็นโล่นี้ในคลังอาวุธที่เกาะไพลิน ก็ไม่รู้นะคะว่าสองคนนี้เนี่ยเขามีความเกี่ยวข้องกันยังไง ต้องรอลุงจอร์จเฉลยในหนังสือค่ะ
ฉากต่อมาจะเป็นฉากการประลองในหมอก เราจะได้เห็นผู้เข้าร่วมประลองคือเจ้าชายเอเรียนไทแกเรียน และก็เซอร์ดันแคนของเรานั่นเอง
ซึ่งมองดูแล้วในฉากนี้เนี่ยเหมือนกับว่าทั้งคู่จะเป็นคู่กรณีกันค่ะ แล้วก็มีภาพของอัศวินเรียงแถวหน้ากระดานเจ็ดคน ซึ่งการที่อัศวินเรียงแถวกันแบบนี้ตามประวัติศาสตร์จะมีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียว ก็คือการต่อสู้ในการพิจารณาคดีแบบเจ็ดต่อเจ็ด เป็นการตัดสินคดีความด้วยการต่อสู้ที่เก่าแก่ที่สุดของชาวแอนดัล โดยมีผู้เข้าร่วมฝั่งละเจ็ดคน ก่อนจะปิดท้ายฉากนี้ด้วยเสียงของดังที่ว่า ข้าต้องการต่อสู้อย่างมีเกียรติ แต่บางครั้งข้าก็คิดว่าข้าอาจฝังความกล้าของข้าไปพร้อมกับร่างของชายชราแล้ว และฉากต่อไปเราก็จะได้เห็นเจ้าชายเอเรียนในชุดเกราะมังกรดำแบบทาร์แกเรียน และเซอร์ไลโอเนลบาราเธียนในชุดเกราะพร้อมรบ จากนั้นก็จะเป็นฉากของดังและเอกที่นั่งคุยกันข้างกองไฟ โดยตัดสลับกับฉากการแสดงละครอัศวินสู้กับมังกรไฟ ซึ่งมังกรจำลองตัวนี้เนี่ยน่าจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะ รวมไปถึงฉากการดวลแบบอัศวินที่พุ่งทวนเข้าใส่กัน ซึ่งดูจากชุดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเซอร์ฮัมเฟรย์ฮาร์ดิงผู้ที่แทงทวนได้เก่งที่สุดในงานประลองครั้งนี้ โดยสัญลักษณ์ของเขาคือแถบสีขาวสลับแดง ส่วนอีกคนนึงก็คือเซอร์ฮัมเฟรย์บีสบิรีที่มีสัญลักษณ์เป็นรวงผึ้งสีเหลืองสลับดำ โดยฉากนี้จะเห็นได้ชัดว่าทั้งคู่เนี่ยแทงทวนถูกโล่ของอีกฝ่าย เพราะว่ามีฝีมือพอๆกัน แต่ทั้งคู่ก็ให้เกียรติกันแล้วก็สู้กันอย่างยุติธรรม จนชาวบ้านร่ำลือกันว่าเป็นศึก Battle of Humphrey และฉากต่อมาจะเป็นฉากที่อัศวินชุดเกราะดำซึ่งน่าจะเป็นคนตระกูลทาร์แกเรียน ขี่ม้าเคียงคู่มากับอัศวินชุดเกราะขาวทั้งชุด ที่แน่นอนเลยค่ะว่านี่คืออัศวินขาวแห่งหน่วยราชองครักษ์พระราชา นั่นหมายความว่าการประลองครั้งนี้มีอัศวินดาบขาวเข้ามาร่วมด้วยแน่ๆ แล้วก็มีฉากอัศวินในชุดเกราะดำสองคนที่กำลังสู้กันเอง โดยมีโล่มังกรสีแดง ซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าสองคนนี้คือคนจากตระกูลทาร์แกเรียนที่กำลังต่อสู้กันเอง และดูเหมือนจะสู้กันแบบไม่ออมมือด้วยค่ะ แล้วเราก็จะได้เห็นฉากน้องเอกวิ่งถือดาบตัดสลับกับฉากอัศวินชุดดำที่ใช้อาวุธตุ้มดาวประกายพลึกฟาดใส่อัศวินอีกคน โดยเป็นมุมมองที่มองผ่านหมวกเกราะของเขา แล้วก็เป็นฉากที่อัศวินในชุดเกราะนั้นล้มลง และน้องเอกก็ตะโกนว่าลุกขึ้น ซึ่งในฉากนี้ก็เป็นไปได้ค่ะว่าอัศวินที่ล้มลงนั้นจะเป็นดัง ฉากต่อมาเราก็จะได้เห็นอัศวินสามคนยืนเรียงกันค่ะ คนหนึ่งสวมชุดเกราะสีดำและโล่มังกรแห่งทาร์แกเรียน อีกคนหนึ่งสวมชุดเกราะและโล่รูปต้นเอม ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ ดังของเรานั่นเอง และอีกคนหนึ่งคือเซอร์ฮัมเฟรย์ฮาร์ดิง นั่นหมายความว่ามีคนในตระกูลทาร์แกเรียนอย่างน้อยหนึ่งคนที่ต่อสู้เคียงข้างดังในครั้งนี้ และฉากของเซอร์ไลโอเนลบาราเธียนที่ทำหน้าตาทะเล้นในกระโจมงานเลี้ยง พร้อมกับสวมรัดเกล้าเขากวาง ซึ่งตั้งแต่ในช่วงที่เราได้เห็นภาพของการดวลเนี่ย ก็จะมีเสียงของเซอร์ไลโอเนลบาราเธียนที่พูดว่า ในคนทุกคนมีหลายคนอยู่ในนั้น เพราะงั้นจงกล้าหาญ จงยุติธรรม จงยืนหยัด และในฉากสุดท้ายเราก็จะได้เห็นอัศวินในการดวลแบบเจ็ดต่อเจ็ดทั้งหมด ขี่ม้าพุ่งเข้าหากันท่ามกลางสายหมอก เห็นแล้วเนี่ยขนลุกเลยค่ะ เพราะว่านี่จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราจะได้เห็นการดวลแบบเจ็ดต่อเจ็ดในซีรีส์ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวการวิเคราะห์ตัวอย่างแรกของ A Knight of the Seven Kingdoms ที่ซีรีส์เนี่ยจะฉายให้เราได้ดูกันในช่วงมกราคมปีหน้าทาง HBO Max ค่ะ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยพวกเราตั้งตารอกันสุดๆเลยค่ะ เห็นตัวอย่างแรกแล้วเนี่ยก็ประทับใจมากๆ และเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆจะเลี้ยงกาแฟนักขับลำนำและเมสเตอร์แห่งปราสาท Movies Dinner ก็สามารถทำได้ผ่านช่องทาง Super Thanks ค่ะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ขอขอบคุณ Super Thanks จากคุณอรรถพลแทรปอุดมชัย คุณเปิดบริสุทธิ์ และก็คุณเคค่ะสำหรับ Super Thanks จากคลิป ถั่วคาวบอย ประวัติศาสตร์อาหารของเหล่าคาวบอยตะวันตก และคุณฟังฮุนสำหรับ Super Thanks จากคลิป Winter Wolves เหล่านักรบที่บ้าเลือดที่สุดแห่งแดนเหนือ และขอขอบคุณทุกๆกำลังใจจากเพื่อนๆในทุกๆช่องทางเลยค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราคงต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ